ไปค่ะ ไปไปรษณีย์กัน อิวากิ Post Office ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย Heavy desu ka?
大丈夫です。
<laughs> ありがとうนะ
Only main post office open in Sunday.
อ๋อ
And holiday.
วันอาทิตย์ก็เปิดนะคะ ที่นี่
I don't know.
คนเยอะอยู่ค่ะ อันนี้เราดาวน์โหลด เอ่อ วิธีส่งนะคะ มาจากบ้านแล้ว ได้ เราได้ คิว อาร์ code แล้ว เดี๋ยวต้องรอคิว โอ้ คนเยอะมากเลย We have to fill something. หนาวมากค่ะข้างนอก ตอนนี้ประประมาณสององศาค่ะ นมออกมาก่อนใช่ไหม Milk milk first
うん。
อืม โอเค finish อืมはい、ありがとうです。อยากได้ไปไว้ที่บ้านจังเลยค่ะ เลือกได้นะว่าจะเอาเมนูอะไร มีชาเขียวด้วยนะคะ ชาเขียวมัทฉะ แล้วก็พวกกาแฟดำ はい、done です。เซเว่นที่นี่มีเอ่อ Family Mart ที่นี่มีที่นั่งกินด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปส่งพัสดุ มาแวะกินกาแฟก่อนค่ะ เดี๋ยวหลังกินกาแฟเสร็จนะคะ จะไปส่งของค่ะ พัสดุนะคะ จะส่งไปไทย จะมาบอกขั้นตอนการส่งนะคะ กล่องเนี่ยเราจะต้องเตรียมมาจากที่บ้านนะคะ แพ็คให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ส่ง อี เอ็ม เอส หรือว่าส่งด่วน ส่งอะไรก็แล้วแต่ส่งของไปต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ให้ จะไม่มีแบบแบบฟอร์มให้เรากรอกนะคะ เราต้องเข้าไปทำการกรอกแบบฟอร์มในอินเทอร์เน็ตค่ะ นี่นะคะ เข้าไปในลิงก์นี้เนาะ หรือไม่ก็ search เอาก็ได้ค่ะ Post Japanese Japan Post นะคะ .jp เข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าตาของเนี่ยค่ะ เพจนี้นะคะ เจอหน้าตาเข้าไปของเพจนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ กดเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้เนาะ เนี่ยค่ะ เลือกเป็น English อ่า อ๋อ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตา ทีนี้เราก็เข้าไปกรอกนะคะ เข้าไป sign in หรือไม่ก็เข้าไป create account นะคะ เราต้องไปกรอกชื่อที่อยู่เรานะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนาะ post office ที่อยู่เราที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เข้าไปทำตาม step ขั้นตอนนะคะ มันจะมีบอกเป็น step หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้บาร์ คิว อาร์ code นะ จะได้ คิว อาร์ code ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอา คิว อาร์ code นะคะไปที่ไปที่ไปรษณีย์ แล้วก็เอาตอนที่เรายื่นไปรษณีย์นะคะ แล้วก็โชว์ คิว อาร์ code ให้เขาอ่าเนี่ยค่ะ อันนี้ได้ คิว อาร์ code มาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราลองดูค่ะว่ากล่องเนี้ยประมาณอ่าจริงๆ กว้างประมาณ สี่สิบ เซนค่ะ ข้างในนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ค่อนข้างหนัก เดี๋ยวไปดูค่ะว่าส่งกล่องเนี้ยจะราคาประมาณเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่ แล้วก็ค่าส่งเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไปรษณีย์ค่ะ นี่ค่ะวิธีส่งนะคะ เราต้องสแกน คิว อาร์ code เนี่ยค่ะ โอเค จะมีเครื่องให้เราสแกนเนี่ยเข้าไปแตะค่ะ อืม จู่ๆก็ทำงานค่ะ โอ้ปริ้นยาวมากเลย
Too much money?
อืม
I don't think too much. I think too much.
はい。ありがとうございました。はい。後ろのお客様どうぞ。はい。
どうすればいい？
えーと、少々。はい。と、添付用、添付用。中身は何が入っておりますか？
チョコレートです。
チョコレートですか。わかりました。じゃあ、危険物は。リチウム電池等とかアルコール等は入ってないですね。
あ、もうチョコレートだけです。
はい。わかりました。
うん。
อ๋อ เนี่ยค่ะ ท้องฟ้าญี่ปุ่น อันนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะคะ สีสวยมาก เนี่ยค่ะ ให้ดูรอบๆ สวยมากเลยอะ ท้องฟ้าออกสีม่วงค่ะ สวยจริงๆค่ะเนี่ย แนะนำขนมไทยากิค่ะ ขายดีมากร้านนี้ ไทยากิไส้ทะลัก
小倉一つとチョコレート一つとクリーム一つ。
ข้าวหมอ this one this one อืมโอเค ไปดูเตาทำนะคะ เยอะมาก
チョコレートと小倉チーズとクリームを一つずつください。はい。
ได้เวลาอาหารมื้อเย็นอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้หลังจากที่ไปส่งพัสดุมาค่ะ ไปรษณีย์มันจะอยู่ข้างๆตลาดสด ก็เลยได้เนี่ยค่ะมาลิ้นหมู สามร้อยกว่าเยน ประมาณเก้าสิบบาทค่ะ สวยเนาะลิ้นหมูสด แล้วก็หมูสามชั้นสไลด์ค่ะ สไลด์แบบหนาพอดีสำหรับย่าง ใช่ไหมเนี่ยสำหรับย่างค่ะ เพราะมันหนาเนาะทำเป็นชาบูไม่ได้ ดูสามชั้นบ้านนี้ค่ะ สามชั้นญี่ปุ่น ตัดหนังออกทุกชิ้นเลยอะ <laughs> ไม่มีหนัง ไม่รู้ทำไม ห้าร้อยกรัมค่ะ คิดเป็นเงินบ้านเราเจ็ดร้อยกว่าเยน ประมาณสองร้อยสิบบาท เนี่ยค่ะ สองแพ็คนี้ราคาก็ประมาณสามร้อยบาท มื้อเย็นมื้อเดียวค่ะ กับสามีสองคน หมดไปสามร้อย <laughs> อยู่ญี่ปุ่นสามร้อย ถ้าใช้เงินสามร้อยบาทต่อมื้อนี่ถือว่าถูกแล้วนะคะเนี่ยใช้ไฟกลางๆเลยค่ะ มาย่างลิ้นกันก่อนค่ะ เพราะว่ามันลิ้นนี่น่าจะสุกยากเนาะลิ้นก็ใกล้สุกแล้วค่ะ มาย่างหมูกันต่อ เนี่ยค่ะ หั่นแบบชิ้นพอดีย่างเลยอะ ไม่มีหนังนะคะเนี่ย ตัดหนังออกหมดเลยอะ ลิ้นนี่มันจะค่อนข้างสุกยากหน่อยเนาะ เอาไปนึ่งก็น่าจะอร่อยนะคะ เหมือนลิ้นหมูนึ่งน่ะ แล้วก็ตำน้ำพริกแบบ น้ำพริกข่าค่ะ แล้วคนเชียงใหม่เนาะ คนเหนือนี่เขาจะกินพวก หัวหมูแล้วก็พวกลิ้นหมูนึ่งนะคะ กับพวกน้ำพริกข่า ข่าแบบเอาไปคั่วไฟอะค่ะ ให้หอมๆ แห้งๆ แล้วก็เอาไปตำ ตำกับพริกเกลือ ปรุงรสนิดหน่อย ใส่ชูรสหรือไม่ก็รสดีไปนิดหน่อย แล้วแต่คนชอบเนาะ นั่นนะคะ แค่นั้นก็อร่อยละ นี่ว่าจะทำไว้เหมือนกันค่ะ น้ำพริกข่า เดี๋ยวเราวันไหนขยันขยันกัน วันนี้ออกไปตะลอนข้างนอกทั้งวันเลยค่ะ วันอาทิตย์เนาะ ย่างเสร็จก็จะเสิร์ฟทั้งกระทะแบบนี้เลย เป็นแบบกระทะร้อน สรุปว่าเรากินไม่หมดนะคะทุกคน ย่างแค่ครึ่งแพ็คเองค่ะ อิ่ม นี่เราจะมาทำนี่ต่อค่ะ หลังจากที่เรากินหมูย่างเสร็จแล้วเนาะ จะมาผัดกะเพรา ทะเล อันนี้เป็นแบบแช่แข็งนะคะ ข้างในก็จะมีกุ้งตัวเล็กนิดเดียวอะ ปลาหมึกแล้วก็หอยเชลล์ อันนี้เป็นเบนโตะสำหรับสามีนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะ เบนโตะก็คืออาหารกลางวัน เราต้องทำทุกวันเลยนะคะ เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ ห่อให้แกไปกินที่ทำงานนะคะ เวลาแกจะกินแกก็เอาไปอุ่นเวฟที่ทำงานเนาะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เอาลงไปลวกเลยเนาะ ลวกแป๊บเดียวค่ะ ให้แค่มันน้ำแข็ง มันละลาย แล้วก็กลิ่นมันจะได้ไม่ค่อยแรงเนาะ ล้างกลิ่นออกด้วย เดี๋ยวจะมาเนี่ยค่ะ สับกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันค่ะ ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงเนาะ กระเทียมสับค่ะ เดี๋ยวพริกจะใส่ทีหลัง เพราะว่าถ้ามันเผ็ดนะก็จะได้ตักออก ใส่ไปนิดนึงก่อน ผัดกระเทียมให้หอมๆกันค่ะ ทำอาหารเราใช้น้ำมันนิดเดียวนะคะ อันนี้เป็นน้ำ โอ้กลัวกระเด็นจังเลย เราไม่ได้ เอ่อ ตั้งหม้อให้น้ำมันแห้งก่อน รีบเอาน้ำมันใส่เข้าไป ไม่เป็นไรค่ะ เราใส่กะเพราไปเลยนะคะ เพราะว่ามันแข็งเนาะ มันจะละลายยาก ใส่ไปเลยค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะเนี่ย เครื่องปรุงเราก็จะใช้เครื่องปรุงของไทยเลยนะคะ แต่อันนี้มันน่าจะเป็นน้ำมันหอยของจีนไหมอะ ไม่แน่ใจค่ะ รสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็จะใส่รสดีเข้าไปนิดนึง อืม ค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว แล้วก็ใส่ทะเลที่เราลวกไปเลยค่ะ ลืมเปิดตัวดูดควันค่ะ กลิ่นรุนแรงมากเลย เสียงดังหน่อยนะคะ ตัวดูดอากาศเนาะ ไม่เปิดก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ กลิ่นมันจะคลุ้งทั้งบ้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดไปกว่ากะเพราจะละลายเนี่ยใช้เวลา ถ้ามันละลายยากเดี๋ยวก็จะเติมน้ำเปล่าเข้าไปหน่อยนึงค่ะ อันนี้เราใช้กะเพราสองก้อนนะคะ กะเพราแช่แข็ง ผัดไปสักพักหนึ่ง ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะว่าเราลวก เราลวกมันมาแล้วเนาะ นี่ก็ใส่นี่ไปเลยค่ะ น้ำปลานิดหน่อย เนาะ อาหารไทยต้องใส่น้ำปลาค่ะ จะได้หอมๆเนาะ แล้วก็นิดหน่อยค่ะ น้ำมันหอย พอละ แล้วก็ นี่ค่ะ อะไรอะ ภูเขาทอง นี่ค่ะ แค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะใส่รสดีเข้าไปค่ะ นี่นะคะ รสดี นิดหน่อย เดี๋ยวไม่อร่อยเนาะ <laughs> นี่ค่ะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยชิมปรุงรส ไม่อร่อยก็ค่อยเพิ่ม ใส่เยอะเกินเดี๋ยวจะเค็มค่ะ เนี่ยค่ะ เราว่ามันละลายยากมาก เติมน้ำเข้าไปหน่อยค่ะ นะ กะเพราจะได้ละลายทัน ไม่งั้นเดี๋ยวผัดนานเกินไปอ่ะ มัน ไม่อร่อยอะค่ะ เพราะมันเป็นทะเลแช่แข็งอะ ผัดนานเกินก็จะแข็งไหม เปื่อยละ เอ่อ อ่อนละ ละลายนะคะ ถ้าไม่ใส่น้ำแบบละลายยากมาก พรุ่งนี้ก่อนที่เราจะเอาห่อใส่ปิ่นโตเราก็จะเอาอุ่นก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าน้ำมันแห้งก็เติมน้ำเข้าไปตอนอุ่นพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดกะเพรา เดี๋ยวค่อยใส่พริกที่หลังค่ะ เพราะว่าเราใช้พริกแดงจินดาเนาะ มันค่อนข้างเผ็ด แฟนเราแกไม่กินเผ็ดนะคะ อันนี้เราก็ฝึกให้แกกินเนาะ ใส่พริกเม็ดหนึ่ง อันนี้เริ่ม เริ่มจะสองเม็ดแล้วค่ะ บางทีตำส้มตำ ตำไทยเราก็ใส่พริกแบบว่า ใส่พริกไปเม็ดหนึ่งแล้วก็ พอคลุก พอกลิ่นพริกมันออกก็ตักพริกออก <chuckles> อันนี้จะใส่ไปสองเม็ด เนี่ยค่ะ ใส่ที่เหลือไปเลย แล้วก็เดี๋ยวชิมรส ถ้ามันเผ็ดอะค่ะ ค่อยตักออก เทียม กระเทียมแกก็ไม่ค่อยชอบนะคะ เราต้องสับแบบว่าให้เล็กที่สุดอะ ถ้าแก กัดโดนแกก็คายทิ้งเลยนะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวปรุงรส เอ่อ ชิมรสก่อน ขาดอะไรไหม ชิมน้ำก็พอแล้วค่ะ อืม ทุกคน แต่ว่ามันพอดีเป๊ะเลยอะ หอมน้ำปลา อาหารไทยนี่คือแบบว่าน้ำปลานี่แบบว่าเป็นเสน่ห์เลยนะ ถ้าเราทำอาหารไทยค่ะ เราจะใส่น้ำปลาตลอดเลยอะ อันนี้ ขนมาจากไทยนะคะ หิ้วมาจากไทย เดี๋ยวถ้าหมดที่นี่ก็มีขายนะคะ เป็นร้านพม่าเนาะ เมืองอิวากิที่เราอยู่ค่ะ มันไม่มีร้านไทยขาย แต่ว่ามีคนพม่าค่ะ เปิดร้านขาย อาหาร มีส่วนใหญ่ก็เป็นอา อาหารไทยอะครึ่งหนึ่งละ แล้วก็อาหารเวียดนาม อาหารพม่านิดหน่อย เพราะว่าพม่าเขาก็ใช้สินค้าไทยเนาะ เราไปดูมาแล้วค่ะ น้ำปลาเขามีขาย แต่ว่าจำราคาไม่ได้ ไอซอสนี้ก็มีขายค่ะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาคาหม้อเนี่ยค่ะ พรุ่งนี้เช้าก็ก่อนที่จะทำ เอ่อ เอาใส่เบนโตะก็เอามาอุ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูค่ะว่าเราทำปินโตะยังไง